อ่าจะแพ็คตัวเอง แพ็คตัวเองส่ง ส่งไปที่ไหนคะ ส่งไปให้ใครคะ ใครอยากได้บ้างคะ มีใครจะเอาคริสตินไหมคะ เดี๋ยวมาม่าจะแพ็คใส่กล่องไป ขอที่อยู่มาเลยนะคะ ใครอยากได้ ใครอยากได้คริสตินขอที่อยู่นะคะ เดี๋ยวส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคเหรอคะ ไปอยู่กับคนอื่นนะคะ โอเคไหมคะ ไม่อยู่กับมาม่าแล้วใช่ไหมคะ อ่ะไปแยกหน้า โอเคหรือไม่โอเค อ่ะแพ็คแพ็คตัวเองเนาะ แพ็คแพ็คพอไหม กล่องเล็กพอไหม อ๋อพอนะ ส่งได้ใช่ไหมคะ โอเคอ่ะขยับได้ด้วยเหรอคะ